ด่วน เครื่องบินทหารตกพื้นที่จอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พบไฟลุกไหม้ทั้งลำ ด่วน เครื่องบินทหารตกพื้นที่จอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พบไฟลุกไหม้ทั้งลำ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างเร่งเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า วิทยุจราจรเชียงใหม่แจ้งเกิดเหตุ เครื่องบินทหารรุ่น เอ ที หก ประสบอุบัติเหตุ ตกในพื้นที่บริเวณบ้านห้วยม่วงฝั่งซ้าย ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างเร่งเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบเป็นเครื่องบินขณะปฏิบัติการภารกิจฝึกซ้อมการบิน จากรายงานเบื้องต้นระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวตกลงในพื้นที่ชุมชนห่างไกล เส้นทางเข้าคือค่อนข้างยาก ทำให้การเข้าพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังและประสานงานหลายหน่วย ต่อมามีภาพที่ปรากฏจากจุดเกิดเหตุพบว่าเครื่องบินที่ตกได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง มีเพลิงลุกไหม้เสียหายทั้งลำ โดยยังไม่ทราบรายละเอียดของผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการควบคุมสถานการณ์ ตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุ รวมถึงประเมินความเสียหายเพิ่มเติม หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป ขอบคุณข่าวสดค่ะ